นี่ผมสาบานนะครับผมเนี่ยไม่มีสัมพันธ์อะไรกับทีน่าเลย ก็ไม่รู้ว่าคนบริษัทกู๊ดเวย์เนี่ยเขาจะตามมาทวงสินเขาเมื่อไหร่นะ
ฟ้าเนี่ยจบงานกับเขาไปแล้วนะคะคุณทัดเทพ เหลือแต่คุณนี่แหละค่ะที่ยังติดสัญญารักกับเขาอีกตั้งหนึ่งปี
อย่างน้อยเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นข้อดีแหละ
คุณจะไม่หนีงานแต่งงานใช่ไหมคะ
ผมพูดจริงๆนะครับ ว่าผมเนี่ยไม่เคยคิดอะไรกับทีน่ามากกว่าเพื่อนเลย ก็อาจจะ พิเศษกว่าคนอื่นนิดหน่อย แต่ก็ คุณก็รู้นี่ครับว่าแม่ผมเนี่ยห่วงผมเป็นพี่ชายนะโทรมาผมใครนะ
ถ้าอย่างนั้นนี่นะคะคุณก็ต้องช่วยคุณทีน่าเอาชนะใจคุณแม่คุณให้ได้สิคะ
นี่คุณไม่เข้าข้างผมเลยใช่ไหมเนี่ย ผมรักที่อยู่เลยครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกันค่ะ คุณทัดเทพพัชชาภาสำนักงานห้องสามสิบห้าค่ะ